โรงเรียนบ้านคลองโป่ง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศ การนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ โรงเรียนบ้านคลองโป่ง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ปัจจุบันมีนักเรียน 140 คน ครู 9 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน นักการภารโรง 1 คน ผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน ปัจจุบัน นายสมพงษ์บุตรศรีภูมิ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองโป่ง แนวทางการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ โรงเรียนบ้านคลองโป่ง จัดทำเป็นรายวิชาเพิ่มเติม โดยมีการดำเนินงานดังนี้ 1. การบริหารจัดการหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โรงเรียนบ้านคลองโป่ง จัดประชุมครูเพื่อสร้างการรับรู้และความตระหนักในการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และประชุมผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการประชาสัมพันธ์แนวทางการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ และกิจกรรมต่างๆ ทางเว็บไซต์และเฟซบุ๊ก มีการจัดทำคำสั่งมอบหมายให้ครูนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ ในการจัดการเรียนรู้แต่ละระดับชั้นเรียน 2. แนวทางการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ มีการกำหนดรหัสวิชาตามกลุ่มสาระการเรียนรู้เพิ่มเติม และปรับโครงสร้างเวลาเรียนในหลักสูตรสถานศึกษา โดยใส่รายวิชาเพิ่มเติมและจำนวนชั่วโมง หน่วยกิต มีการนำคำอธิบาย รายวิชาเพิ่มเติมการป้องกันการทุจริต ไปเพิ่มในหลักสูตรสถานศึกษาในกลุ่มสาระการเรียนรู้เพิ่มเติม มีการกำหนดตารางเรียน ตารางสอน ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ มีการบันทึกผลการเรียนรู้ วัดและประเมินผล รวมทั้งตัดสินผลการเรียน ปพ.1 และปพ.5 3. นิเทศติดตามผลการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ มีการจัดทำเครื่องมือนิเทศเป็นรายภาค และดำเนินการนิเทศตามแผนการนิเทศ เพื่อนำผลการนิเทศไปปรับปรุงพัฒนาหลักสูตร 4. ผลที่เกิดจากการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ นักเรียน80%มีทักษะกระบวนการคิด มีพฤติกรรมที่ดี มีระเบียบวินัย เช่น การเข้าแถวเพื่อรับอาหาร การเดินแถวกลับสู่ห้องเรียน นักเรียนมีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่นำของผู้อื่นเป็นของตนเอง และประกาศหาเจ้าของ นักเรียนเรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง เช่น การออมทรัพย์ การปลูกผักปลอดสารพิษไว้ทานเอง การเรียนรู้การทำนาแบบอินทรีย์ นักเรียนมีจิตสาธารณะ เช่น นักเรียนรับผิดชอบพื้นที่ส่วนรวมร่วมกัน และรักษาความสะอาดในโรงเรียน เก็บขยะรอบชุมชน ปัจจัยความสำเร็จ ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการสร้างลักษณะนิสัย ความสุจริต โรงเรียนสร้างความตระหนักถึงความสำคัญในการต้านทุจริต ครูยกย่องชมเชยนักเรียนที่มีความประพฤติปฏิบัติดี นักเรียนตระหนักถึงประโยชน์ของความสุจริต และร่วมต้านทุจริตที่เกิดขึ้นในโรงเรียน ทำให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ตั้งไว้ ประโยชน์ที่ได้รับจากการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ โรงเรียนบ้านคลองโป่ง ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใสและเป็นธรรม คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน มีจิตสำนึกในการเป็นพลเมืองดี ปฏิบัติงานตามระเบียบวินัย และมีความซื่อสัตย์สุจริต มีความรู้เรื่องการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในสถานศึกษามากยิ่งขึ้น โรงเรียนบ้านคลองโป่ง ปฏิบัติงานตามหลักคุณธรรม จริยธรรม และยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางปฏิบัติ มีความเข้าใจและให้ความร่วมมือในกิจกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคลองโป่ง ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการที่รับชม การนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ ขอขอบพระคุณค่ะ